สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่ช่อง Sissie Gypsy นะคะ ในคลิปนี้นะคะเราก็จะมาทำนายดวงชะตาของผู้ที่เกิดในลัคนาราศีตุลค่ะ ถ้าฟังแล้วชอบหรือว่ามีประโยชน์กับเพื่อนๆ รบกวนให้กดไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วย หรือถ้าอยากเจอกันในคลิปต่อๆไป ฝากกด Subscribe ให้ด้วยนะคะ ชาวลัคนาราศีตุลจะพบเจออะไรกันบ้าง เดี๋ยวเราไปชมกันเลยค่ะ5เหรียญ อัศวินถือเหรียญ The Star 5ไม้เท้า The High Priestess 7ไม้เท้า The Devil 5ถ้วย 3ดาบ 3ถ้วย 4ถ้วย The Hermit สำหรับเดือนนี้นะคะ ผู้ที่เกิดในลัคนาราศีตุลเนี่ย ก็อาจจะต้องอดทนมากกว่าเดือนที่ผ่านๆมานิดนึงนะมันมีหลายๆอย่างเลยที่ทำให้คุณไม่พอใจ ทั้งในด้านการเงิน การงาน หรือแม้กระทั่งเรื่องความรัก เดือนนี้เนี่ยคุณอาจจะแบบมีเหตุให้ออกไปปาร์ตี้ หรือออกไปสังสรรค์กับเพื่อนมาก เพราะว่าคุณเครียด แล้วก็เดือนนี้นี่คุณอยากจะไปดื่มไปเมาเพื่อให้ลืมปัญหาอุปสรรคที่คุณพบเจอนะคะ ฉะนั้นเนี่ยไพ่ก็เตือนมาว่าให้คุณน่ะนิ่งแล้วก็มีสติในการดำเนินชีวิตมากขึ้นนะคะในด้านการเงินของคุณเนี่ยเดือนนี้ก็ค่อนข้างชัดนิดนึง เพราะว่าคุณมีเหตุให้ต้องใช้จ่ายเงินจนทำให้หมุนค่าใช้จ่ายรายวันเนี่ยแทบจะไม่พอเลย มันก็ทำให้คุณค่อนข้างเครียด แต่ยังไงก็ดีเดือนนี้คุณก็สามารถดิ้นรนแล้วก็ ขจัดปัญหาอุปสรรคไปได้ส่วนหนึ่งละเพราะว่าอย่างน้อยเนี่ยคุณก็สามารถวิ่งเข้าไปหาเงินที่จะมาทำให้ค่าใช้จ่ายของคุณมีใช้ได้มากขึ้นนะคะ แล้วก็สิ่งที่จะทำให้คุณมีเงินเข้ามา แล้วก็ แก้ไขปัญหาที่คุณพบเจอเนี่ยก็น่าจะเป็นการเดินทางหรือว่าการไปพบเจอเพื่อนฝูง หรือการไปติดต่อกับ คนที่รู้จักเพื่อที่จะได้มีเหตุที่จะทำสร้าง ความสัมพันธ์แล้วก็ทำให้คุณมีงานเข้ามามากขึ้นนะคะ หรือผู้ที่ทำงานเกี่ยวกับด้านการสื่อสารหรือว่างานเกี่ยวกับด้านการบันเทิงเนี่ยก็จะมีโอกาสที่จะมีรายรับเข้ามาได้มากขึ้นนะคะ แต่เหตุที่จะต้องให้ใช้จ่ายเนี่ยยังไงมันก็มีมากเนาะเพราะว่าคุณเดือนนี้ค่อนข้างจะมีโอกาสที่จะทำให้คุณได้ ออกไปเที่ยวไปปาร์ตี้แน่ๆเพราะมันขึ้นมา2ใบเห็นไหมคะ ซึ่งคุณไม่สามารถควบคุมอารมณ์แล้วก็อยู่นิ่งๆได้เลยเพราะว่าคุณเครียดคุณไม่พอใจในสิ่งที่คุณเจอหรือว่าปัญหาที่มันเกิดขึ้นกับคุณนะคะสิ่งสำคัญเลยคือเดือนนี้คุณจะต้องอดทนให้มากแล้วก็อย่าเครียดไม่อย่างนั้นเนี่ย <laughs> คุณจะออกไปเที่ยวแล้วก็ดื่มค่อนข้างเยอะนอกจากดื่มเนี่ยคุณก็ยังเปย์อีกนะคุณจะชวนเพื่อนไปเที่ยวแถมคุณจะต้องเป็นคนจ่ายตังค์อีกกลับมาบ้านก็เครียดอยู่ดีนะฉะนั้นเนี่ยนิ่งสงบสยบความเคลื่อนไหวไม่ต้องไปไหนอยู่บ้านนั่งดูทีวีหรือว่านั่งทำสมาธิทำจิตให้เป็นนั่งดูทีวีแล้วก็ปล่อยเวลาพยายามที่จะไม่ต้องเครียดนะคะเพราะว่ายังไงแล้วเนี่ย ทุกอย่างมันต้องผ่านไปได้ด้วยดีแน่นอนนะคะในด้านการงานเดือนนี้คุณมีโอกาสแหละที่จะมีรายรับจากการทำงานที่เกี่ยวกับการเดินทางหรือว่าการทำงานที่เกี่ยวกับด้านบันเทิงนะคะแต่ปัญหาก็มีโอกาสที่จะเกิดขึ้นในด้านการขัดแย้งกันภายในองค์กรหรือภายในทีมงานของคุณนะฉะนั้นเดือนนี้เนี่ยก็อยากจะให้นิ่งให้มากขึ้นเพราะว่าคุณเนี่ยค่อนข้างจะเป็นคนที่ใช้อารมณ์มากเลยทีเดียวบางอย่างเนี่ยไม่ได้เกี่ยวกับคุณเลยแต่คุณก็ใส่อารมณ์แล้วก็พยายามจะแก้ไขปัญหาโดยใช้อารมณ์ในการแก้ไขซึ่งทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันก็จะทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างจะทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันดูแย่ลงแต่ยังไงก็ไม่ต้องเป็นห่วงค่ะเพราะว่าอุปสรรคหรือปัญหาในด้านการงานอ่ะมันก็จะคลี่คลายไปในทางที่ดีขึ้นนะแต่อาจจะไม่ใช่ช่วงกลางกลางเดือนอาจจะเป็นช่วงปลายปลายเดือนเลยนะคะในด้านความรักเดือนนี้เนี่ยถึงคนที่มีคู่อยู่แล้วเดือนนี้คุณก็รู้สึกเหมือนอยู่คนเดียวแล้วเดือนนี้คุณก็เป็นคนที่ค่อนข้างจะขี้เหงามากๆเลยนะคะทำให้คุณต้องออกไปเที่ยวไปสังสรรค์กับเพื่อนๆซึ่งนั่นแหละก็เป็นเหตุที่ทำให้คู่ของคุณอะเกิดความไม่สบายอกไม่สบายใจแล้วก็อาจจะเกิดมีปากเสียงกันได้เพราะฉะนั้นนะคะเกดขอแนะนำเนาะถ้าคุณอยากจะออกไปเที่ยวก็อยากจะให้คุยหรือว่ารายงานแฟนของคุณเป็นระยะทำให้เขาสบายใจขึ้นเขาก็จะได้ไม่เป็นห่วงแล้วก็ไม่ได้มีปัญหาหรือการทะเลาะเบาะแว้งกันในอนาคตนะคะซึ่งมันจะทำให้คุณเครียดอยู่ดีอ่ะฉะนั้นเนี่ยก็คือจะไปไหนก็ควรจะบอกเขาไว้เขาจะได้ไม่ต้องตามแล้วก็ไม่ต้องมามีปัญหาให้คุณขุ่นเคืองใจ ทีหลังนะคะนะส่วนคนที่ยังโสดเดือนนี้นี่ขี้เหงาสุดๆเลยชอบเที่ยวปาร์ตี้เก่งเกดก็จะแนะนำว่าอย่าเพิ่งรีบร้อนตัดสินใจจะคบใครเพราะว่าเดือนนี้มันก็ยังไม่ใช่เดือนที่เหมาะที่คุณจะพบใครที่เป็นคนที่ใช่สำหรับคุณนะคะฉะนั้นเดือนนี้ทำใจให้ว่างๆมีสติให้มากเข้าไว้แล้วอุปสรรคปัญหามันจะผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนะคะสำหรับผู้ที่ต้องการเปิดกิจการหรือว่าเริ่มกิจการใหม่เดือนนี้ก็ยังไม่ใช่ช่วงเวลาที่เหมาะสมนะคะเพราะว่ามันก็ยังมีปัญหาที่รอคอยอยู่ปัญหาการทะเลาะเบาะแว้งกันหรือว่าปัญหาค่าใช้จ่ายฉะนั้นเนี่ยถ้ามีโอกาสก็อยากให้ชะลอไปสักนิดนึงในอนาคตเนี่ยก็จะเป็นช่วงที่ดีขึ้นกว่านี้แล้วค่อยเริ่มต้นกิจการของคุณก็ยังไม่สายนะคะสำหรับชาวลัคนาราศีตุลก็สู้ๆนะคะเกดเป็นกำลังใจให้ไว้เจอกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะ